นี่เราขับมาเรื่อยๆทุกคนผ่านปึกเตียนผ่านหาดเจ้าสำราญแล้วก็ทางนี้มันทะลุมาถึงหาดชะอำได้เลย
ใช่
เดี๋ยวเราจอดหาอะไรกินกันแถวนี้ ไหนๆผ่านทะเลทั้งทีเราก็หาอะไรกินริมทะเลเนาะ
ใช่ ปูเสือนั่นนี่
<laughs> ปูเสืออะไรเนี่ยเขามีโต๊ะให้แล้วเนี่ยต้องนั่งโต๊ะเขาแล้วแหละ อุ้ย
เนี่ย
เราได้ที่นั่งกินแล้ว
ใช่
นี่เข้ามาสองคนเขาคิดร้อยหนึ่งแบบโต๊ะละห้าสิบ แล้วก็สั่งกับข้าวได้เดี๋ยวเขาจะเอาเมนูมาให้ว่าอยากกินอะไร นี่นะทุกคนด้วยความที่วันนี้อากาศไม่ร้อนแล้วก็ ถือว่าลมโอเคเลยเมื่อกี้ถามน้องที่พนักงานเขาบอกว่า วันนี้ลมแรงทุกคนแต่นี่ลมเพิ่งสงบไปได้สักพักหนึ่ง แต่ก็มีคนมาเล่นน้ำอยู่นะทุกคนแล้วก็ เล่นเยอะด้วย ดูจากคลื่นแล้วลมก็แรงพอสมควรแต่ด้วยความที่แดดไม่ร้อนมันก็เลยแบบเล่นน้ำได้สบายๆเลย
ต้มจืดมาแล้ว
มาทะเลกินต้มจืดทะเล
ใช่ ต้มจืดทะเล
เอง เขามีถ้วยแบ่งให้ปะ
มีมีเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวเขาถ้วยมาให้ใช่ไหมโอ้ยดูสาหร่ายดิ
ใช่ อืมอร่อย
โอ้โหทางนี้เลยเหรอ อิ่มแล้ว
กินแล้ว
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ใช่
และท้องเราก็อิ่มแล้ว
ตอนเนี้ยลุกไม่ไหว
<laughs> นั่งโอยลุกโอยแล้วอ่ะ
แต่ตรงเนี้ยเขาเขาทำใหม่กับแนวกันคลื่นเมื่อก่อนอ่ะมันมีชายหาด
ใช่ คือเมื่อก่อนจะเป็นชายหาดอย่างเดียวมีม้าด้วย มันเหมือนเป็นธรรมดาของการกินอาหารริมชายหาดที่ชะอำอย่างเงี้ยมันก็จะมีคนเดินขายของเรื่อยๆคือเมื่อก่อนเคยแบบรำคาญว่าแบบจะมาขายแล้วหนาอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เราก็พอเข้าใจว่าแบบก็คนทำมาหากินเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
เราก็แบบอันไหนไม่เอาเราก็บอกเขาดีๆว่าไม่เอาครับอะไรเงี้ยแล้วก็ แต่ถ้าไหนซื้อก็เรียกเขาอุดหนุนพวกพี่ๆเขาได้ส่วนใหญ่ราคาไม่แพงหรอก
ใช่ ไม่แพงหรอก
ยี่สิบสามสิบอะไรเงี้ยมีทั้งขนมหวานของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
แต่เรา อืมแต่เรากินไม่หมดใช่ไหม
ใช่ใช่ อาจจะมีคนเดินมาขอตังค์บ้างอันนี้ก็แล้วแล้วแต่ซึ่งอาจจะสร้างความรำคาญให้ใครหลายๆคนอะไรเงี้ยอาจจะต้องทำความเข้าใจนิดนึง หรือถ้ามาก็ต้องเตรียมใจไว้หน่อยว่าจะมีแบบนี้นะครับ ใช่แต่ถ้าไม่คิดอะไรแล้วก็เอาบรรยากาศก็โอเค ตรงนี้เหมือนเป็นลาน ลานลานกลางชายหาดอ่ะ
ใช่ แล้วมีปูด้วย
มีปูยักษ์สองตัว
นู่นชายหาด
ไปถึงนู่นอีก
ไปถึงนู่น แล้ว
ถ้ามีร่มมีโต๊ะนั่งทุกแบบตลอดตลอดแนวเลย
ใช่แล้วก็ไปนู่น
แต่แต่ชายหาดทางนู้นไม่มีบันไดเห็นปะ
เออ
เป็นหาดลงไปเลยส่วนฝั่งฝั่งเนี้ยมีบันไดที่กันขึ้น
ไป ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า
ถึงโรงแรมแล้วนะครับทุกคน กำลังเช็คอินอยู่ เดี๋ยวขอมาไว้ที่ห้องแล้วค่อยไปหาอะไรกินแล้วก็ไปเดินเล่นกันด้วย โรงแรมนี้ติดทะเลเลยนะทุกคน มีสระว่ายน้ำตรงนั้นด้วย ไปทาง นั้นก็เป็นทะเล เราค่อยไปเดินชิลๆริมทะเลกัน เก็บของจากที่พักเสร็จแล้วทุกคน <laughs> เราก็เดินมาเดินตลาดต่อเพราะว่าเคยมาปราณบุรีแล้วเคยพักแถวๆนี้จำได้มันมีตลาดแล้วก็นี่มีจริงๆด้วย
ใช่
เดี๋ยวจะไปเดินซื้อใช่จะไปเดินซื้อของกินแล้วก็เนี่ยมานั่งกินริมทะเลชิลๆอย่างเงี้ยได้เลย
ของกินเยอะมาก เออ
มีแบบคนมานั่งเยอะมาก เดี๋ยวพาเดี๋ยวเดินพาไปให้ดูคนก่อน เพราะตรงนี้เขาจอดรถกัน นี่ทุกคน คนเยอะมาก บรรยากาศดีมากทุกคนไม่ร้อนมากด้วย ตอนนี้เย็นแล้วตรงนี้เป็นทิศตะวันออกไงพอค่ำๆมันก็ไม่มีแดดแล้วแดดไปอยู่ทางทิศตะวันตกทางนี้หมดทุกคนต้นมะพร้าวเต็มเลยด้วย
ใช่
บรรยากาศดีอ่ะ
น่าน่าวิ่งออกกำลังกายเนาะ
ใช่ใช่ แต่ซื้อของหาอะไรกินกรุบกริบเนาะก็มานั่งเนี่ยริมทะเล
<laughs> แล้วก็คลื่นซัด
แล้วก็ขึ้นซัดลงไปกับทะเลเลย
เราไม่รู้ว่ากินอะไร
อะไรนะ
ไม่รู้ว่าจะกินอะไร
มันคือปัญหาโลกแตก
มันของกินเยอะเกิน
จริง
คิดไม่ออกสักทีว่ากินอะไร
ใกล้จะสุดตลาดแล้ว
ว่ามันมีฝั่งมันมีฝั่งโน้นมาอีก
มีเล็งๆไว้ยัง ใช่มีฝั่งโน้นอีกจะเดินไปฝั่งฝั่งโน้นอยู่บ้านหรือจะเดินแค่นี้แล้วเดินกลับ
เดินไปอีก
เดินไปอีกโอเค สรุปคือหอบก่อน
เออ เอาจริงๆนะใครชอบ กินอาหารทะเลแล้วก็ปิ้งย่างเนี่ย
<laughs> เออ
กุ้งแบบ สดๆอ่ะ
จริง ทางนี้มีสวนสาธารณะด้วยนะทุกคนเป็นแบบ ทางให้นั่ง ฝั่งโน้นฝั่งโน้นมีดนตรีสดด้วยนะทุกคนเป็นคุณลุงคุณป้ามาร้องกัน
ชมชมรมชมรมอนุรักษ์เพลงไทย
เป็นเพลงแบบ ชมรมอนุรักษ์เพลงไทยนะทุกคน เหมือนยูดีโอสยามเลยอ่ะ เขาร้องพอนะว่าไปแต่ไม่ห่อนไปนิดนึงสุดตลาดแล้ว ตลาดสุดแค่นี้แล้ว
สุดแล้ว
อ่ะ
แต่ว่า
ไปร้านที่เราเล็งๆไว้ดีกว่าว่าจะกินอะไรบ้าง
เลงเหรอไม่รู้เลงอะไร
<laughs>
<laughs> ที่จริงอ่ะกุ้งกุ้งเผาเยอะมาก
เราอยากกินกุ้งเผา
ก็ก็น่าสนนะ
เออ
เดี๋ยวเอาปลาสักตัวเดี๋ยว
อ่ะเดินไปดูก่อนว่าเอาร้านไหน และแล้วเราก็ได้ที่ พร้อมกับของกินอันมากมาย <laughs> นี่ไม่รู้จะกินอะไรแล้วเนี่ย
แล้วเราต้องมาลุ้นว่าน้ำมันจะกระเด็น
ไฮไลท์คือทุเรียนนี่แหละโอ้ย ฉันทนไม่ไหวแล้วที่จะกินเธอน่ะ แต่เราก็กินของข้าวกัน ว้า
บรรยากาศชิลๆมาก
<laughs> น้ำจะไม่กระเด็นเนาะ
ใช่
<laughs> กินแบบลุ้นๆมาชำแหละกันว่าเราจะกินอะไรดีนี่มีทั้ง ไก่ย่างจริงๆไก่ย่างอ่ะซื้อมากินกับยำปลาดุกฟูนะทุกคนเป็นทริค ว่าอร่อยดี <laughs> ถ้าใครอยากลองก็ลองซื้อยำปลาดุกฟูแล้วกินกับไก่ไก่อะไรก็ได้นะทุกคนไก่ย่างไก่อกไก่เซเว่นก็อร่อยทุกคนเอามาใส่ยำปลาดุกฟูแล้วก็กินอ่ะมันจะแบบ อิ่มกำลังดีเลยอ่ะ นี่เราใส่ปลาดุกฟูไปก่อน สูตรสูตรใหม่สูตรใหม่ปลาดุกฟูสูตรใหม่ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ไก่ตามไป ปลาดุกฟูเสร็จแล้ว เราก็ต้องตามด้วย ไก่
ทำไมต้องเป็นไก่
ไม่รู้ดิมันกำลังดีอ่ะเคยใส่กับหมูแล้วมันก็เหนียวเหนียวไงไก่แบบ มันกำลังพอดีกินกับปลาดุกฟูที่เป็นแบบยำกรอบๆเงี้ยกับเนื้อไก่นุ่มๆน้ำยำแบบเปรี้ยวหวานเผ็ด
ว้าว
ต้องรูดไก่ลงไป
ไข่
เราได้ไก่แล้วเราก็ราดน้ำจิ้มไป ว้าว อุ้ยน่ากิน หลังจากนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็กินได้เลยเย้ อืม โอเค
อ่า
อร่อย
กินท่ามกลางน้ำกระจายอะ
น้ำกระจาย
อร่อยเนาะ
อ่า
โอเคกินละ
นี่ทุกคน ทุเรียนริมทะเล อืม ดีอ่ะ กำลังแบบนิ่มๆเลยอ่ะ ฮ่า ฟิน อืม ดีครับ <laughs> อืม อร่อย ทุเรียนกับเรือไดหมึกป่ะใช่เรือไดหมึกไหมเขียวๆอ่ะ ทุเรียนกับเรือหาปลาตอนเย็น
ไม่มีเรื่อง
สักพักน้ำสาดมาโดนทุเรียน อิ่มแล้ว หนังท้องตึง นั่งชมทะเลต่อสักพักนึงก่อนเนาะ จะได้ย่อย ดีไหมบรรยากาศดีไหม แต่ยุงเริ่มมานะ <laughs>
ยังไม่มี
เดี๋ยวย่อยสักพักนึงค่อยกลับโรงแรมเนาะ
ใช่
สำหรับวันนี้ก็ สบายท้อง
สำหรับวันนี้ จบกับ จบแค่นี้
เย้
เจอกันพรุ่งนี้
เฮ้
บ๊ายบาย